สวัสดีครับ ผมเกริกพันธ์อัศวานิชนะครับ เจ้าของเพจนะครับ แล้วก็แอดมินเพจ Meantime นะครับ เพจ Meantime นี่เป็นเพจเกี่ยวกับการสะสมนาฬิกานะครับ มีการแลกเปลี่ยนความรู้สมาชิกทั้งเก่าและใหม่นะครับ วันนี้เดี๋ยวลองมาพูดคุยง่ายๆนะครับคำถามจากสมาชิกที่บ้านนะครับ ถามมานะครับว่านาฬิกาเนี่ยจริงๆแล้วมีกี่แบบนะครับกลไกเนี่ยมีกี่แบบและมีแบบไหนบ้างนะครับ ข้อดีข้อเสียเป็นอย่างไรนะครับ อ้าวเดี๋ยวเชิญติดตามได้เลยครับ ตอนนี้เราก็จะมาเข้าเรื่องกันเลยนะฮะ ก็นาฬิกาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมีวิวัฒนาการมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ถ้าท่านคิดถึงนาฬิกาอาจจะไม่ใช่นาฬิกาข้อมือ นะครับ แบบเนี้ยที่ท่านเห็นนะครับ สมัยก่อนมันก็อาจจะเป็นนาฬิกาแดด นาฬิกาน้ำนะครับ นาฬิกาทรายนะครับ แล้วแต่ แล้วก็พัฒนามาจนวันหนึ่งนะครับ ได้มีการคิดค้นนะครับ <coughs> เหล็กนะครับ เอามาตีบางๆ เป็นขดลวดสปริงนะครับ เมื่อเราทำการนะครับ เพิ่มความตึงให้มันนะครับ โดยการไขลานนะครับ ที่เราเรียกกันว่าไขลานนะครับทำให้ม้วนเหล็กเนี่ยนะครับ มันแน่นเข้านะครับ พอเราปล่อยมันคลายตัวออก มันก็ให้พลังงานนะครับ ทางผู้คิดค้นประดิษฐ์เนี่ยนะครับ ก็เริ่มมาประดิษฐ์ เป็นลานต่างๆนะครับ ท่านลองนึกถึงของเล่นสมัยเราเด็กๆนะครับ ก็คือใช้ระบบลานเหมือนกันนะครับ ผมก็จะพูดถึงนาฬิกาไขลานก่อนนะครับ เพราะนาฬิกาข้อมือเนี่ยเริ่มต้นที่นาฬิกาไขลานก่อนนะครับ ใน สมัยแรกๆนะครับ การไขลานนะครับ มันก็แล้วแต่อาจจะไขลานทีนึงอยู่ได้นะครับ30 กว่าชั่วโมงนะครับ 40 ชั่วโมงแล้วแต่นะครับว่าลานเนี่ยมันยาวแค่ไหนนะครับนี้ก็คือนาฬิกาไขลานนะครับ อันนี้ในยุคแรกๆนะครับ อันนี้ก็เขาทำเป็นรูปมิกกี้เมาส์นะครับ อันนี้เวลาเราใช้งานนาฬิกาไขลานเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นนาฬิกาแบบแรกๆเลยนะครับ ที่เริ่มต้นเปลี่ยนจากนาฬิกาพกนะครับ มาเป็นนาฬิกาข้อมือนะครับ เวลาเราจะใช้งานนะครับ เราก็ตั้งเวลานะครับ ตั้งเวลานะครับ ดึงเม็ดมะยมออกมาตั้งเวลาก่อนนะครับ ตั้งเวลานะครับ อย่างตอนนี้นะครับเป็นเวลา 10 โมง 15 นาทีเราก็ตั้งไปนะครับ 10 โมง 15 นาทีปิดมะยมนะครับ แล้วเราก็ขึ้นลาน นะครับ ท่านจะได้ยินเสียงนะครับ นะครับ อันนี้นะครับถ้าท่านไขลานเต็มนะครับ พอไขลานนะครับสมมุติว่ามันสุดแล้วนะครับมันสุดแล้วเนี่ยนะครับ ท่านอย่าไปฝืนนะครับอย่าไปฝืนไขต่อนะครับ ไอตัว กลไกข้างในมันจะเสียหายได้นะครับอาจจะทำให้ลานเนี่ยขาดนะครับอันนี้ก็คือนาฬิกาไขลานนะครับ ในส่วนดีข้อดีนะครับของนาฬิกาไขลานก็คือว่าเมื่อท่านไขลานแล้วเนี่ยนะครับถ้านาฬิกาอยู่ในภาวะปกติเนี่ย มันก็จะเดินของมันไปนะครับไม่ว่ามันจะเป็น เวลาเท่าไหร่แล้วแต่นะครับตามที่เขากำหนดมาเช่น30ชั่วโมงมันก็เดินได้30ชั่วโมงนะครับถ้าอยู่ในภาวะที่มันทำงานปกติ นะครับท่านก็ไม่ต้องไปห่วงกังวลกับมันว่า แล้วก็เวลาที่อย่างเช่นมนุษย์อวกาศนะครับที่ขึ้นไปดวงจันทร์นะครับนีล อาร์มสตรองนะครับบัส อัลดรินอะไรกลุ่มนั้นนะครับที่ขึ้นไปนะครับก็ขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์ก็ปรากฏว่าอย่างในดวงจันทร์เนี่ยบนดวงจันทร์เนี่ยไม่มีแรงโน้มถ่วงเท่ากับบนโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ทางโอเมก้าก็ออกแบบเป็นนาฬิกาไขลานนะครับไขลานนะครับเพราะว่าจะได้รู้ว่าอ่ะ เมื่อไขลานเต็มแล้วเนี่ยนาฬิกาทำงานได้ตามปกตินะครับเพราะถ้าเกิดเป็นนาฬิการะบบอื่นเช่นระบบควอตซ์ระบบ automatic ถ้าเกิดขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับแล้วก็แรงโน้มถ่วงไม่ดีนะครับ เกิดตุ้มเหวี่ยงไม่เข้าลานนะครับในนาฬิกา automatic ก็จะทำให้มีปัญหาในการตายกลางทางได้หรือ ถ้าสมมุติว่าเกิดขึ้นไปแล้วช่วงนั้นพอดีแบตเตอรี่หมดนะครับในการที่ใส่ถ่านนะครับพวกแบตเตอรี่เนี่ยก็จะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นในการไขลานนะครับในช่วงแรกเนี่ยใช้ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่1นะครับสงครามโลกครั้งที่1นะครับครั้งที่2ในกลุ่มของทหารก็มักจะใช้นาฬิกาไขลานเพราะว่าถือว่าเป็นนาฬิกาที่ทำงานได้เที่ยงตรงดีนะครับแล้วก็ดูแลง่ายนะครับในคือสมมุติว่าท่านลองนึกสภาพว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับในการควอต ถ่านอาจจะไม่ได้ แบตเตอรี่อาจจะไม่ได้ทนนานเหมือนสมัยนี้นะครับ แล้วใช้อยู่กลางป่ากลางเขาเกิด นะครับถ่านหมดขึ้นมานะครับแบตเตอรี่หมดไม่รู้จะไปเปลี่ยนที่ไหนนะครับข้อเสียของนาฬิกาไขลานก็คือต้องขึ้นลานทุกวันครับแล้วก็ถ้าท่านใช้งานเนี่ยนะครับก็ขอให้ศึกษาคู่มือการใช้ก่อนนะครับในเดี๋ยวนี้ใน YouTube อะไรก็มีเยอะแยะนะครับในการรุ่นที่ท่านซื้อมานะครับการขึ้นลานนะครับสำหรับผมนะครับบางท่านบอกว่าขึ้นลานแค่พอตึงๆมือก็พอสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าถ้านาฬิกามันปกติเนี่ยผมขึ้นลานเต็มจำนวนเลยนะครับก็คือขึ้นจนมันหมุนไปไม่ได้แล้วแต่เมื่อหมุนไม่ได้แล้วผมต้องหยุดนะครับไม่ฝืนหมุนต่อนะครับก็จะทำให้ เครื่องจักรข้างในมันเสียหายได้นะครับครับ อย่างที่2นะครับ พัฒนาพื้นฐานเครื่องนะครับ มาจากอย่างเดียวกันกับนาฬิกาไขลาน แต่ว่าเป็นนาฬิกาที่เราเรียกว่าระบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ หรือนาฬิกา automatic นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับนาฬิกา automatic เนี่ยนะครับ มันประกอบด้วยอะไรบ้าง มันก็คือเหมือนกับชุดเครื่องของนาฬิกาไขลาน มาประกบด้วยชุดนะครับ ตุ้มเหวี่ยง automatic นะครับ ตุ้มเหวี่ยงนี้นะครับ เวลาเราขยับมือนะครับ เราใส่โดยอยู่บนแขนเราเนี่ยนะครับ ในการข้อมือเนี่ย มันจะขยับไปเรื่อยๆตามการเคลื่อนไหวของเรา พอขยับไปนะครับ ตุ้มเหวี่ยงเนี่ยนะครับ มันก็จะหมุนนะครับ ตามแรงโน้มถ่วง ก็จะช่วยขึ้นลานอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนาฬิกา automatic เนี่ยนะครับ มีแยกออกเป็น2ระบบ ระบบหนึ่งคือขึ้นลานด้วยมือได้นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเครื่องของสวิสส่วนใหญ่นะครับ จะขึ้นลานด้วยมือได้นะครับ ผมจะลองขึ้นลานด้วยมือให้ดูนะครับ ขั้นแรกเราตั้งเวลาก่อนนะครับ 10:15 ตั้ง 10:15 เสร็จปุ๊บนะครับ ท่านก็ขึ้นลานนี่นะครับ ขึ้นลานด้วยมือนะครับ การขึ้นลานด้วยมือนี่นะครับ จะช่วยให้นาฬิกาของท่านเนี่ยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยนะครับ แน่ใจได้ว่ามันไม่ตายในระหว่างวัน เพราะว่าการขึ้นลานด้วยมือเนี่ยนะครับ 20-40 รอบแล้วแต่นะครับ ที่เขากำหนดมาในคู่มือการใช้นาฬิกานะครับ ท่านก็สามารถจะขึ้นลานด้วยมือได้ พอขึ้นลานด้วยมือเสร็จแล้วนะครับ ท่านนำมาใส่ที่มือนะครับ ใส่ไว้ที่แขนนะครับ ถ้าพอท่านใส่แล้วเนี่ยนะครับ ท่านก็ใช้งานต่อไปเรื่อยๆ ทีนี้ อย่างกลางคืนถอดวางนะครับ มันก็ยังมีลานคงอยู่ข้างในนะครับ ก็บางเรือนเนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยพัฒนาไปจนถึงว่าขึ้นลานแล้วอยู่ได้อีก3วันนะครับ บางเรือนก็2วันแล้วแต่นะครับ ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าเป็นปกติ พอกลางคืนเราวางมันยังมีลานค้างอยู่ในระบบใช่ไหมครับ เช้าตื่นขึ้นมาถามบอกต้องมาขึ้นลานด้วยมือไหมไม่ต้องแล้วนะครับ เช้าก็นำมาสวมใส่แล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ พอท่านใช้ไปมันก็จะ ขึ้นลานด้วยไอ้ตุ้มเหวี่ยงข้างหลังนะครับ ก็ทำให้มันใช้งานได้ต่อเนื่องไปตลอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างโรเล็กก็จะใช้คำว่า Oyster Perpetual คำว่า Perpetual ของโรเล็กอันนี้นะครับ ก็หมายถึงว่าการที่เขาสามารถที่จะทำงานได้ตลอดไปเลยนะครับ ตราบที่ กลไกของนาฬิกายังปกติอยู่นะครับ แล้วก็ท่านยังสวมใส่และท่านยังเคลื่อนไหวมันอยู่นะครับ มันก็จะขึ้นลานไปเรื่อยๆ ไม่ต้องขึ้นลานซ้ำแล้วนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของ automatic นะครับ ข้อดีของระบบ automatic นะครับ ทีนี้ <coughs> อย่างสุดท้ายนะครับที่ว่าผมคิดว่าจะมีเยอะที่สุดด้วยนะ อันนี้ก็คือระบบนาฬิกานะครับ เราเรียกอย่างฝรั่งเรียกว่านาฬิกา ที่ต้องใส่แบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็คือแบตเตอรี่ของนาฬิกานะครับ มีรูปหลายหลายรูปแบบนะครับ ทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ ถ่านนะครับ จะเป็นถ่านบางท่านก็จะเรียกว่าถ่านกระดุมอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเป็นแบตเตอรี่อย่างหนึ่งนะครับ ทีนี้มีทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่แล้วก็บางแล้วก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้เวลาท่านใช้ถ้าท่านจะไปเปลี่ยนแบตเตอรี่นาฬิกาเนี่ยต้องให้ตรงรุ่นของมันนะครับว่าตามคู่มือเนี่ยเขาใช้แบตเตอรี่เบอร์อะไรนะครับ อันนี้ซึ่งช่างนาฬิกาที่ชำนาญก็สามารถที่จะบอกท่านได้นะครับ โอเคนะครับ นาฬิกาแบบนี้ครับ สมัยทำมาแรกๆนะครับ นาฬิกาควอตซ์เนี่ยนะครับเราเรียกว่านาฬิกาควอตซ์นะครับใช้ผลึกควอตซ์อยู่ข้างในนะครับผลึกควอตซ์เล็กๆนะครับอยู่ข้างใน แล้วก็ให้พลังงานผ่านขดลวดไฟฟ้านะครับ พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่นะครับเข้าไปทำงาน แล้วก็ทำให้เข็มมันหมุนไปนะครับ ทีนี้จะสังเกตว่าในรุ่นแรกๆเนี่ยนะครับที่ใช้สมัยก่อนเนี่ยนะครับตอนแรกๆพัฒนามาตอนประมาณ ยุค 1970 1975 1980 พวกนี้นะครับ ตอนนั้นเนี่ยนะครับแบตเตอรี่1ก้อนเนี่ยการใช้พลังงานยังใช้เปลืองอยู่นะครับ ก็อาจจะอยู่ได้ไม่ทนนานมากนะครับ อาจจะบางที1ปีนะครับ บางทีน้อยกว่า1ปีก็ต้องไปเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนะครับ ก็ทำให้เกิดความไม่สะดวกอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า เมื่อนะครับสมมุติเราใส่ไปในเราไปเที่ยวที่ท้องถิ่นที่อาจจะทุรกันดารหรือว่าเราไม่มีเครื่องมือพอไม่มีร้านนาฬิกาที่ service นะครับลองวาดภาพว่าสมมุติเอาเราไปเที่ยวป่าแอฟริกานะครับ สมัยก่อนผจญภัยเราขึ้นไปบนดวงจันทร์อย่างนี้นะครับ และนาฬิกาไปถ่านหมดตรงนู้นนะครับแบตเตอรี่หมดพอดี เราก็ไม่ทราบว่าจะเปลี่ยนที่ไหนนะครับสองถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่รุ่นนั้นนะครับ เลิกทำไปแล้วเราหาทดแทนไม่ได้นะครับ ในการนั้นก็จะไม่สามารถที่จะใช้งานได้ต่อไปนะครับ ทีนี้ ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันมันก็มีการ เปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ อย่างเรือนที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับเนี่ยเรือนนี้นะครับเรือนนี้เป็น Grand Seiko นะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับแบตเตอรี่1ก้อนเนี่ยนะครับเปลี่ยน1ครั้งเนี่ยใช้ได้ถึง 3 ปีนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนาฬิกาหลาย ๆ ยี่ห้อครับไม่ว่าราคาถูกราคาแพงหลักร้อยหลักพันก็เหมือนกันนะครับ จะมีระบบการเตือนว่าแบตเตอรี่ใกล้หมดนะครับ โดยการที่เข็มนะครับ ถ้ามีเข็มวินาทีนะครับ เข็มวินาทีปกติของนาฬิการะบบเนี้ยส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะมีแบบเดินเรียบกับแบบเดินกระตุกทีละ1วินาทีนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบเดินกระตุกนะครับ แบบทุก 1 วินาทีเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่จะหมดนะครับหลายๆค่ายที่ทำกลไกควอตซ์ออกมาเนี่ยนะครับก็ จะเดินกระโดดครับหยุด 3 วินาทีแล้วก็เคลื่อนที่ครั้ง 3 วินาทีเพราะนั้นท่านก็จะเห็นว่าการเดินเนี่ยมันไม่สม่ำเสมอแล้วนะครับอันนี้ก็เตือนท่านว่าอันนี้แบตเตอรี่อ่อนแล้วนะครับก็เป็นการเตือนให้ไปเปลี่ยนก่อนเวลาที่นาฬิกามันจะตายนะครับอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับของการดูว่าแบตเตอรี่จะหมดหรือยังนะครับนอกจากที่จะต้องถอดแบตเตอรี่ออกมาวัด ค่าความจุมันว่าตอนนี้มีประจุไฟเหลือเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คือในการระบบควอตซ์นะครับก็เป็นนาฬิกาที่ ข้อดีนะครับ1นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับส่วนใหญ่นะครับไม่ใช่ทั้งหมดนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับราคาถูกนะครับในรุ่นเดียวกันในแบบเดียวกันยี่ห้อเดียวกันเนี่ยนะครับถ้าเป็นนาฬิกาควอตซ์เนี่ยก็ราคาก็จะถูกกว่านะครับมีเหมือนกันครับบางแบรนด์ที่เป็นนาฬิกาควอตซ์นะครับในรุ่นที่เป็นควอตซ์นี่แพงกว่าก็มีเหมือนกันครับแต่น้อยนะครับส่วนใหญ่แล้วราคาถูกนะครับราคาก็มีตั้งแต่ อาจจะเริ่มต้นตั้งแต่100-200 บาทขึ้นไปนะครับแล้วก็2ให้ความเที่ยงตรงสูงนะครับให้ความเที่ยงตรงสูง อย่างนาฬิการะบบไขลานหรือ automatic ที่ผมพูดเนี่ยนะครับตามมาตรฐานสวิสเนี่ยนะครับอาจจะเดิน บวก6วินะครับลบ4วิต่อวันอยู่ในระหว่างนี้นะครับหรือมากกว่านั้นนะครับถ้าไม่ได้ตามมาตรฐานนะครับแต่ว่าอย่างในการไซโก้ที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ ไซโก้เครื่องนี้นะครับ กลไกนี้ 9F62 เนี่ยนะครับ มีความเที่ยงตรงระดับ10วินาทีต่อปีนะครับท่านคิดดูนะครับ6วิต่อวันกับ10วินาทีต่อปีนะครับก็ทำให้มีความเที่ยงตรงสูงมากนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายก็คือว่าถ้าในเมื่อแบตเตอรี่มันยังไม่หมดนะครับท่านหยิบมาใส่วันไหนก็อาจจะไม่ต้องมาตั้งเวลาใหม่นะครับยกเว้นว่าที่มีวันที่อาจจะเคลื่อนไปท่านก็สามารถจะปรับวันที่แบบเร็วได้ครับก็เนี่ยครับ3หลักนะครับข้อดีข้อเสียอันนี้ก็แล้วแต่ว่าความสะดวกท่านว่าท่านอยากจะใช้แบบไหนนะครับซึ่งปัจจุบันก็มีให้เลือกซื้อกันทุกระบบนะครับ ครับผม ก็วันนี้ก็พบกันเท่านี้นะฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับในการที่ท่านเลือกนาฬิกาแล้วก็รู้ข้อดีข้อเสียของมัน นะครับแล้วไว้มีอะไรมาอัปเดตกันหรือว่ามีคำถามมาจาก เพื่อนสมาชิกต่างๆนะครับเราก็จะตอบเพิ่มขึ้นนะครับครับไว้เจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ